หันเมาส์ไปทันแต่ยิงไม่ทัน
สุดจังพี่
<laughs> เฮ้ยแม่งออกกันแล้วว่ะเจ๋งว่ะ
อื้อหืออีกแล้ว โกโบแบด
ที่ยิงหัวหมดเลยนะเว้ยซัน
นี่โกโบสี่นี่ว่า
ใครเมาส์นี้แล้วยิงหัวหมดเลยวะ
เนี่ยโกโบบางละจัน
เด่น
ไอ้เหี้ยนั่นแทงมาสิ
บางละจันเลย
ชักปืนพกยิง ปืนพกแม่งไม่นิ่งเลยอ่ะ
ยิงไม่ค่อยแรงเลยเซิร์ฟนี้
อุ้ย แต่ว่าพริบ
อุ้ย
มีคนตายแทนว่ะ
ออกหมดเลยฝั่งนู้น
ตึงไงพี่
เอาคนละตัวกันนะวะ
ไป เฮ้ย
โอ้โหยปืนแรงอ่ะ
เอา
โอ้โหไอ้เหี้ยเซอร์ไพรส์ไอ้สัตว์โดดออกมาสองตัว วิ่งออกไปยิงเลยไม่ต้องสนใจ
อุ้ยไม่ทัน
ฮัลโหลพี่
เออใครนี่หำ
ครับครับ นอนแล้วพี่นอนแล้วนอนแล้วนะครับ
ใครนะใครนะ
กิดกิดกิด
โอเคหำฝันเปียก
โอเคโอเคครับ
พี่ยิงแรงจังวะ
ไม่เมียมาแล้วเมียตามแค่นี้แหละ
โปไงผมโปไงพี่
โอเคโอเค
<laughs>
โอ้ยบาดเมาไม่ทันนี้อ่ะ
โอ้ย
เอฟันดี้หำฟันดี้
เนี่ยโปของเด้อะโป ใช่เหมือนกันวะ ถูก
<laughs>
ลากลากลาก
โอ้ยเพื่อน เพื่อนยิงแย่ทำไมวะ
อุ้ย ทำไมตอนนี้ฉันติดลบ
เปลี่ยนพอเปลี่ยนเมาส์ชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ย
<laughs> เดินหวดไป
อุ้ย
เอ้าเหี้ยอ้วนไม่ง
โอ้โหน่ะยิงฟรีเลยอ่ะ
จ้องไงโฟกัสตัวเดียวใช่ไหม
มันต้องโดนเพื่อนโดนกูเฉย
โอ้โหตัวยืน
หัดโฟกัสหลายๆตัว จะได้ลืมเมาส์ไว
จะต้องโฟกัสตัวเดียวโฟกัสตัวเดียวอ่ะแล้วยิงคิดว่าตายแล้วค่อยสะบัด นึกออกป่ะ
ๆไอ้
งั้นมันจะกลายเป็นช็อตที่ไม่100%
โอ้ ถึกจัง
โอเคเลย
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ผมยิงไม่โดน
โอ้
กูหลอกใครไม่รู้ไอ้เหี้ยอยู่ตรงยาวอะ หลอกก็เปลี่ยนแม็กอยู่ไอ้เหี้ยหลอกจะเข้า โดดไม่ขึ้นเลย
เออโฟกัสตัวเดียวไปก่อน ยิงเป็นแล้วค่อยโฟกัสหลายๆตัว
โอ้โห
วิ่งเข้ามากระสุนผมด้วยนะ
โอ้โหเจอซ้อน
โอ้โห
โอ้ยเพื่อน
แม่งเอ้ยโดนไอ้เหี้ยอ้วนยิงสองครั้งไอ้แจ็คสัน แจ็คสันไอ้สัส เดี๋ยวกู
โอ้ย
เออนึกว่าไม่ตายไอสัตว์ <laughs> ตัวเนี้ย
โอ้เหี้ยอ้วนโคตรแม่มึงไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
แม่ง สวยสวยสวย
เอาเหี้ยสะบัดไม่ทัน
โอ้ ในบ้านเราเข้ามาทำไมกันเนี่ย
ทหารทางเดียวกันเนี่ย
ไม่ได้ขายหมูปิ้ง
โอ้ย
โอ้กูสะบัดไปยิงทั้งหน้าทั้งหลังเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
สายในบ้านเนียนเออ
เอ้ยบ้านผมไม่ได้ขายหมูปิ้ง
อ้วนลงอ้วนลง
ไอ้อ้วนเอ้ยอ้วนไอ้อ้วนบังกู
เอาหมด
ยิงหมดสามครั้ง
โอ้โห โอ้โหจากเมื่อกี้จากไม่ติดลบเลยวะ
จับปืนพกยิงไอ้เหี้ย
ชิแม่ง
เฮ้ยเขาเหลือตัวเดียวแล้ว
มันรีบ
เอามาตาเอามาตาไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้
เอายังมีแตกอีกไอ้เหี้ยใคร
<laughs>